มาลอยกระทงว้ายแม่ข่อย มาลอยกระทงเด้อพี่น้อง โอ้ย สาระ โอ้ยสวยจังเลย เอ้ย เอ๋ยเอ๋ยเอ๋ย โอ้ยบ่ทันเลย เฮ้ยเฮ้ยสาระ โอ้
นะครับบนท้องฟ้าในขณะนี้นะครับพลุนะครับก็กำลังนะครับมีการจุดนะครับ
โอ้ยจะมีกระทงขนมปังด้วย
ในค่ำคืนวันเพ็ญเดือน12นะครับ
สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ค่ะในเวลานี้
ลอยกระทงที่เกาะกลางบึงบัวใหญ่
เสวิไลนายอำเภอบัวใหญ่
นี่มาลอยกระทงที่บึงบัวใหญ่นะคะ
พร้อมด้วยท่านสุเมธศิลปชัยเดชนายกเทศมนตรีเมือง
ถ่ายทอดสดปะ
บอกเป็นคลิป
บัวใหญ่
อะไร
พร้อมด้วยคณะผู้บริหารท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านแขกผู้มีเกียรติค่ะ
โอ้ยแนมไม่เห็นน้ำเลยแนมเห็นแต่ไฟสวยมากเลย
ชนนะคะ
ไฟสวยมากเลยพี่น้อง
กำลังเดินไปที่ท่าน้ำที่ทางเทศบาลเมืองบัวใหญ่ของเราได้จัดเตรียมไว้ให้ซึ่งเป็นท่าน้ำขนาดใหญ่นะ
ลอยกระทงที่ เกาะกลางบึงบัวใหญ่
ขนาดใหญ่นะครับความยาว
คะ
30 เมตรนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามีการทดสอบความแข็งแรงมั่นคง
ค่ะ ค่ะ
นะครับรองรับนะครับประชาชนและผู้ร่วมงาน
มาเด้อมาเด้อ ให้บ่มีครูมาเด้อมาลอย
ได้เป็นจำนวน
นี่ครูอยู่นี่
กระทง
มากนะครับ
ครูอยู่เนี่ยไปกับสว
ใส่ครู
ทุกท่านกำลังที่จะไปร่วมลอยกระทงกันนะคะในช่วงนี้
เจ้าสวมีแต่สว
ก็ต้องขอเชิญชวนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยค่ะที่จะมาร่วมลอยกระทงนะคะขอเรียนเชิญท่านที่ท่าน้ำในเวลานี้นะคะ
สวย
ท่านใดอยากที่จะลอยกระทงนะคะไปพร้อมๆกับคณะ
เขาให้ไปลอยแล้วเด้ท่าน้ำว่าซั่น
ไหน
ผู้บริหารของเรา
ไปท่าน้ำตอนนี้ว่าซั่น
ก็เรียนเชิญได้นะ
ไหนท่าน้ำ
เรา
คะ
ตรงไหน
ก็ต้องซื้อกระทงไปสิคะ
ในเวลานี้ที่ท่าน้ำค่ะ
เขาซื้อกระทงเดียวเอาสามคนลอยนำกัน
เออ
มันจั่งประหยัด ไม่ใช่แบบว่ามันจะได้ไม่อั่งนะ
บ่เฮาเอากระทงอันนั้นเด้ที่มันเป็นไอ้ขนมปังนะ
ฮะ ขนมปังให้ปลากินได้
เออปลากินได้อะ
ในขณะนี้นะครับท่านประธานในพิธีนะครับท่านนายอำเภอเมืองบัวใหญ่พร้อมด้วยท่านสุเรศศิลปชัยเดชนายกเทศมนตรีนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ
ย่างไปข้างในมีบ่ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ
และผู้มีเกียรตินะครับได้นะครับกำลังร่วมลอยกระทง
ยังไงวะ มาย้อนแสงอ่ะ
นะครับที่บริเวณท่าน้ำบึงบัวใหญ่ นะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ
โอ้ยไฟงามหลายมีของเล่นเยอะแยะมากมาย
ของการสืบสาน ประเพณี ในค่ำคืนเดือนเพ็ญนะครับวันเพ็ญเดือน 12 น้ำนองเต็มตลิ่งประเพณีลอยกระทงประจำปี 2567 ในค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะและก็ต้องขอเชิญชวนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะที่มาร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยในงาน
ว่าเพลงนี้แหม่
หืม
เพลงนี้แหม่ม่วนนะ
ประเพณีลอยกระทงในค่ำคืนนี้ท่านสามารถนำกระทงไปลอยได้นะคะในเวลานี้นะคะเพื่อชมแสงสีและก็เสียงเพลงเพราะๆในเวลานี้ค่ะ
หืม
ซึ่งนะคะหลังจากที่ท่านผู้บริหารของเราได้ร่วมลอยกระทงแล้วนะคะ
ทางพุ่นไฟบ่แจ้ง
ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะได้มานั่งประจำเก้าอี้ด้านหน้าเวทีค่ะเพื่อรับชมการแสดงนะคะ
เนาะยาย ทางนี้ไฟแจ้ง เขามีเวทีประกวดนางนพมาศด้วย
ซึ่งการแสดงชุดที่หนึ่งจะเป็นการแสดง้จากชมรมแดนซ์เพื่อสุขภาพชุมชนนายเจริญค่ะ
โอ ไฟสวย ฮะ โอ้สวยมากเลย
และการแสดงชุดที่สองนะคะ จะเป็นการแสดงจากโรงเรียนเทศบาล1บ้านบัวใหญ่ ก็ขอให้เตรียมตัวด้วยนะคะ
ใส่ละ
ขอบพระคุณค่ะ
เออยายท้องข่อยอิ่มอยู่เดี๋ยวเด้อ ท้องข่อยอิ่มอยู่ <coughs> โอ้ย คันคอ
ค่ะและขอประชาสัมพันธ์นะคะ ไปยังทุกๆชุดการแสดงนะคะ
เราถูกใจ
ขอให้นำเพลงนะคะ มาประสานกับเจ้าหน้าที่ด้วย
ไฟงามบ่พี่น้อง
ครับผมอุปกรณ์บันทึกเสียงของท่านนะครับ หรือจะใช้เพลงใดในการทำการแสดงนะครับ
ที่นี่เกาะกลางบึงบัวใหญ่นะจ้าบ้านคุณยายส้มหวานพาเพล
ไปติดต่อที่ไฟเครื่องเสียงของเรานะครับ อิยู่
น
บริเวณด้านหน้าเวทีนะครับ
ไฟงาม
บริเวณเสาไฟนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ รอรับซาวด์ดนตรีนะครับ จากทุกท่านทุกการแสดงนะครับ
ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายทอดสดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ